ชื่อคุณอนุทินอาจารย์คิดว่ามีน้ำหนักแค่ไหนถ้าเราพูดกันนะวันนี้ที่มีข่าว
น้ำหนักในแง่ลมฟ้าอากาศทางการเมืองมีมากที่สุด เพราะว่าโดยสถานภาพของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคใหญ่อันดับ2ของฝ่ายผู้มีอำนาจ อันดับหนึ่งนี่คือเพื่อไทย การมีต้นทุนของการเป็นพรรคซึ่งเป็นอันดับ2เนี่ยต้นทุนนี้เป็นต้นทุนที่แคนดิเดตนายกคนอื่นจากฝั่งผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์คุณพีรพันธ์คุณจุรินทร์หรือพลเอกประวิตรเนี่ยไม่มี คุณอนุทินมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนจำนวนมาก ซึ่งมีส่วนทั้งทางตรงและทางอ้อมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญของประเทศ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าลมฟ้าอากาศทางการเมือง ต้นทุนของพรรคสูงกว่าคนอื่น แล้วความสัมพันธ์กับคนกลุ่มอื่นๆก็ดี เครือข่ายมีเยอะ คุณอนุทินได้ทำสิ่งซึ่งทำให้ตัวเองได้คะแนนนิยมทางการเมืองพุ่งก็คือออกจากรัฐบาล แล้วก็ทำให้สังคมเห็นว่าไม่สนใจการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย และกล้าบอกว่าผมไม่เอาคาสิโน ผมทนมานานแล้ว สังเกตไหมครับพอคุณอนุทินออกเนี่ยคะแนนนิยมคุณอนุทินพุ่งเลยนะ มันคือปัจจัยบวกที่อนุทินมีมากกว่าคนอื่นในฝั่งผู้มีอำนาจด้วยกัน